สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาฟังคอมเมนต์ชาวเอเชียนะครับหลังจากที่ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับแพ้จีนไป2-1นะครับต้องบอกว่าหลายๆชาติในเอเชียนะครับหรือว่าอาเซียนเนี่ย ก็มาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะครับหลังจากการแพ้ของทีมชาติอินโดนีเซียในครั้งนี้นะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าสะใจนะครับเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยมันหน้ามันโหนกมากนะครับหรือบางคนก็เอาใจช่วยนะครับว่าให้ทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยเอาชนะในเกมหน้านะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานหนักมากนะครับเพราะว่าต้องเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับแหมไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งจากผลการแข่งขันดังกล่าวนะครับทำให้อินโดนีเซียเสียสถิติไร้พ่ายนะครับก็มี3คะแนนจาก4นัดอยู่อันดับที่5นะครับส่วนจีนเนี่ยคว้าชัยเป็นเกมแรกมี3คะแนนจาก4นัดเท่ากันนะครับแต่ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยเป็นรองนะครับทำให้อยู่อันดับ6หรืออันดับสุดท้ายของกลุ่มนะครับส่วนผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งนะครับในกลุ่มนี้ก็คือญี่ปุ่นก็ไปเสมอกับออสเตรเลียนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาฟังคอมเมนต์ชาวเอเชียกันเลยนะครับ โดยที่ท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า ความเย่อหยิ่งของแฟนทีมชาติอินโดนีเซีย กลับมาถ่อมตัวลงในนัดนี้ และท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าในฐานะคนจีนฉันต้องบอกว่าฉันไม่คาดหวังว่าเราจะชนะเกมนี้ได้เนื่องจากเราแพ้หลายเกมในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปีนี้ แล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าโอเค อย่างน้อยทีมชาติเนเธอร์แลนด์เวอร์ชัน2ควรจะสูญหายไปก่อนเนเธอร์แลนด์เวอร์ชันที่2พบกับจีน บราโวชนะเนเธอร์แลนด์ 2-1 ไปที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ในฐานะคนอินโดนีเซียฉันไม่ได้ดูทีมนี้อีกต่อไปแล้วเพราะว่าแฟนบอลที่หยิ่งยโสพวกเขาพูดเสมอว่าเราคือราชาแม้ว่าทีมนี้จะไม่เคยประสบความสำเร็จใดๆเลยแฟนบอลเหล่านี้ควรใจเย็นและถ่อมตัวกว่านี้ไม่ได้หรือไง แล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าในที่สุดก็มีเม้นแฟนบอลที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้ว และคนนี้นะครับมาตอบกลับอีกว่า โอ้พระเจ้าคุณเป็นคนอินโดนีเซียที่มีสติสัมปชัญญะฉันภูมิใจตัวคุณแค่สนับสนุนทีมชาติของคุณและอย่าไปสนใจกองเชียร์ที่บ้าคลั่งเหล่านี้ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับซึ่งคนนี้นะครับมาคอมเมนต์ว่า จากทีมที่ไม่เคยแพ้แต่กลับแพ้ให้กับทีมบ๊วยของกลุ่ม ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่าฉันชอบอ่านความคิดเห็นของชาวเน็ตก่อนเกมที่อินโดนีเซียจะพบจีนพวกเขาประเมินจีนต่ำเกินไปและประเมินตัวเองสูงเกินไปราวกับว่าพวกเขาเป็นทีมที่แกร่งในยุโรปอย่างไรก็ตามความจริงก็คือผู้เล่นของพวกเขาเป็นผู้เล่นระดับ 4 จากดิวิชั่น 3 ที่ไม่สามารถติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้และย้ายมาเล่นทีมชาติอินโดนีเซียเพียงเพราะเงินเท่านั้น ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับว่าเป็นเรื่องจริงหรอที่พวกเขาได้รับเงินจำนวนมหาศาลอย่างที่คุณไม่อาจจินตนาการได้ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มีชาวอินโดนีเซียมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้นะครับพวกเขาไม่ได้เงินใดๆทั้งสิ้นพวกเขาเป็นชาวอินโดนีเซียที่รักแผ่นดินเกิดของพวกเขาและมีชื่อเสียงโด่งดังมากพวกเขาจึงตัดสินใจเข้าร่วมกับอินโดนีเซีย แล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับว่า อินโดนีเซียพ่ายแพ้ต่อจีนนี่คือทักษะที่แท้จริงของอินโดนีเซียและคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ก็ไม่น่าแปลกใจที่ผู้คนทั่วเอเชียเริ่มเกลียดชังทีมชาติอินโดนีเซีย แล้วก็มีชาวเกาหลีใต้นะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าพวกเขาส่งเสียงดังเกินไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กประเทศของฉันก็มีช่วงเวลาแบบนั้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วเช่นกันพวกเขาควรเล่นกับประเทศในยุโรปหรือละตินอเมริกาบ้างเพื่อให้รู้จักสถานะของตนเองและถ่อมตัว แล้วก็มีชาวเอเชียอีกคนนะครับมาตอบกลับว่าจีนชนะด้วยคะแนนแต่สำหรับเกมนี้อินโดนีเซียครองเกมได้เหนือกว่าหากชินแทยังไม่โง่จีนคงจบเห่ในบ้านของตัวเองไปแล้ว แหมนะครับมาด่าโค้ชแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มาคอมเมนต์ว่าเหตุการณ์พลิกผันจริงๆฉันไม่เชื่อว่าจีนจะชนะอินโดนีเซียแต่ฉันก็ดีใจที่อินโดนีเซียแพ้เพราะแฟนๆในโซเชียลมีเดียของพวกเขานั้นมันแย่มาก และท่านต่อมานะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่าออสเตรเลียและซาอุดิอาระเบีย จะเข้าชิงอันดับ2ส่วนบาห์เรนจีนและอินโดนีเซียจะเข้าชิงอันดับ4กลุ่มนี้น่าสนุกมาก ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าฉันเป็นคนอินโดนีเซียฉันรู้สึกมีความสุขที่เห็นว่าทีมชาติฟุตบอลของเราพัฒนาขึ้นฉันรู้สึกแย่ในเวลาเดียวกันฉันรู้สึกแย่แทนคนอินโดนีเซียส่วนใหญ่ที่พวกเขาเรียกตัวเองว่าแฟนบอล พวกเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ยิงพยองเกินไปและยอมรับไม่ได้เมื่อผลออกมาแพ้หรือเสมอกันมีบางอย่างที่ต้องตำหนิเสมอไม่ว่าจะเป็นกรรมการผู้เล่นหรืออะไรก็ตามที่พวกเขาสามารถตำหนิได้มันน่ารังเกียจหากสิ่งนี้ไม่เปลี่ยนแปลงทีมชาติของเราอาจเป็นทีมที่คนเกลียดที่สุดในโลก ซึ่งท่านต่อมานะครับเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าอย่างน้อยก็โล่งใจที่มีคนมองทีมชาติอินโดนีเซียได้อย่างเป็นกลาง และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเอเชียท่านนี้มาคอมเมนต์ว่าขอโทษนะแฟนชาวอินโดนีเซียแต่ผมเกลียดทีมชาติคุณไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า สำหรับแฟนบอลอินโดนีเซียความเย่อหยิ่งของคุณจะทำลายคุณ เคารพคู่ต่อสู้อย่าวางตัวหยิ่งผยอง คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านต่อมาเนี่ยก็มากล่าวว่ายินดีด้วยกับจีนกรรมการตัดสินได้ดีมากขอบคุณสำหรับการเล่นที่ยุติธรรมสำหรับผู้เล่นด้วยความรักจากอินโดนีเซียรักษาจิตวิญญาณของทีมชาติอินโดนีเซียไว้เรายังคงภูมิใจในตัวคุณฝากไว้ก่อนนะครั้งหน้าเราจะมาแน่ และท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าผู้คนเคยชอบที่จะเห็นทีมที่ด้อยกว่าก้าวขึ้นมาแต่ไม่ใช่สำหรับอินโดนีเซีย ในฐานะคนอินโดนีเซียฉันประหลาดใจและเสียใจที่เห็นแฟนๆของเราถูกเกลียดมากมาย มันน่าอายมากแต่ฉันคิดว่านั่นเป็นเพียงกระแสที่ได้เห็นทีมชาติของเราแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมันแสดงให้เห็นว่าเราไม่เคยคุ้นเคยกับการแข่งขันที่แกร่งขนาดนี้มาก่อนหวังว่าเมื่อเราสร้างทีมที่แกร่งจริงๆขึ้นมาแล้วแฟนๆของเราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆและคนนี้นะครับมากล่าวว่ากองเชียร์ชาวจีนน่าทึ่งมากเพราะพวกเขาสนับสนุนทีมแม้ว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ไม่ดีก็ตามในฐานะแฟนฟุตบอล หัวใจของฉันอบอุ่นเมื่อเห็นสีหน้ามีความสุขของพวกเขาเมื่อชนะ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มาคอมเมนต์ว่าชาวอินโดนีเซียยังไม่เข้าใจว่าทำไมหลายประเทศถึงไม่ชอบคุณดูตัวเองก่อนชาวเน็ตของคุณต่างหากที่ทำให้ประเทศอื่นไม่ชอบคุณ คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มาคอมเมนต์ว่าการแอสซิสต์ประตูที่2ของจีนนั้นยอดเยี่ยมมากขอแสดงความยินดีกับชัยชนะอันล้ำค่าครั้งนี้ อย่างไรก็ตามแนวรับของจีนยังคงมีจุดอ่อนอยู่ขอแสดงความยินดีและขอแสดงความนับถือจากอิหร่าน คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มาคอมเมนต์ว่าขอแสดงความยินดีกับจีนในชัยชนะและขอบคุณสำหรับการปิดปาก แฟนที่หยิ่งยโสของอินโดนีเซีย และชอบประเมินฝ่ายตรงข้ามต่ำเกินไป คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันคิดว่าแฟนบอลชาวจีนช่วยกระตุ้นให้ทีมชาติจีนเล่นได้ดีขึ้นในแมตช์นี้มาก ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่าชนะหรือแพ้ก็ลองใหม่คราวหน้าทีมอินโดจากประเทศอินเดีย แล้วก็มีอีกคนนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าเราไม่ควรได้รับการสนับสนุนเพราะว่าแฟนๆของเราช่างหยิ่งยโสและเสียงดังมากโปรดเกลียดพวกเราเถอะ เพื่อที่พวกเขาจะได้เงียบไปตลอดกาลคนนี้นะครับก็เป็นแฟนชาวอินโดนีเซียนะครับ และคนนี้นะครับมาคอมเมนต์ต่อไปอีกว่าประเทศอาเซียนนอนหลับสบายในคืนนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวอีกว่า ฉันดีใจมากที่จีนชนะอวยพรจากญี่ปุ่น และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่าในที่สุดเด็กๆชาวอินโดนีเซียก็ได้เรียนรู้ความจริงในเกมนี้ขอแสดงความยินดีกับจีนในฐานะสมาชิกของเอเชียตะวันออกทั่วทั้งเอเชียต่างเชียร์ทีมชาติจีน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่าวันนี้เป็นวันที่สงบมากได้ยินเสียงนกเสียงแม่น้ำเป็นวันที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวอาหรับคนนี้นะครับมาคอมเมนต์ว่านี่คือบททดสอบสำหรับทุกคนในอินโดนีเซีย ประเทศในกลุ่ม C ที่ยังไม่ชนะสักแมตช์เดียว คอมเมนต์ต่อไปครับแฟนบอลอินโดนีเซียควรเรียนรู้ที่จะถ่อมตัวและเคารพทีมอื่นพวกเขาเรียกตัวเองว่าราชา ซึ่งมันไม่เป็นความจริง ในขณะที่ท่านต่อมานะครับเป็นชาวญี่ปุ่นมาแสดงความคิดเห็นว่า ช่วงนี้มีชาวอินโดนีเซียจำนวนมากที่เข้ามาในกระดานข่าวของญี่ปุ่นและล้อเลียนทีมชาติญี่ปุ่นดีใจจริงๆที่จีนชนะครับก็ขนาดแฟนบอลชาวญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ชอบทีมชาติอินโดนีเซียเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า เหตุใดจึงใช้ผู้เล่นที่ผ่านการโอนสัญชาติเพียงเพื่อวัตถุประสงค์ระยะสั้น ควรมีการฝึกสอนฝึกซ้อมผู้เล่นชาวอินโดนีเซีย ท้องถิ่นเพื่อพวกเขาสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศของอินโดได้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ก็มาคอมเมนต์ว่าฉันยิ้มอย่างสดใสเมื่อได้ยินว่าจีนชนะได้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวเกาหลีใต้นะครับคนนี้มาคอมเมนต์ว่าชาวอินโดนีเซียต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแน่ หลังจากเสมอ 2-3 เกมแล้วก็แพ้ทีมชาติจีนพวกเขาดูหมิ่นฟุตบอลเกาหลีราวกับว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามอินโดนีเซียคือราชาอาเซียน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้บอกว่าพระเจ้ากำลังเฝ้าดูอยู่อินโดนีเซียรู้สึกเหมือนแข็งแกร่งขึ้นและพอใจกับทีมของพวกเขา แล้วก็ยินดีกับจีนด้วยที่ชนะอินโดนีเซียและได้3แต้มไปเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยม สู้ได้ดีจนจบเกมติดตามผลงานของคุณอยู่ และคนนี้นะครับก็มาแซวชาวอินโดนะครับชาวอินโดนีเซียสนุกกับการให้กำลังใจนักกีฬาชาวดัตช์หรือไม่ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเอเชียนะครับต้องบอกว่าแฟนชาวเอเชียเนี่ยต่างก็สะใจนะครับที่ทีมชาติจีนเนี่ยเอาชนะทีมชาติอินโดไปได้นะครับเพราะว่าความเย่อหยิ่งของทีมชาติอินโดนะครับที่ทำให้ แฟนบอลชาวเอเชียนะครับหมั่นไส้นะคือทีมชาติอินโดนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถเอาชนะจีนได้นะครับประเมินคู่แข่งต่ำเกินไปแล้วก็ ไปดูถูกทีมชาติเอเชียอื่นๆนะครับคอมเมนต์ชาวเอเชียเลยเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ